ฉาวต่อเนื่องเจนนี่โดนขุดเด็กจะออกต้องจ่าย สองแสน เข้าโรงพยาบาลจ่ายเงินเอง เรียกได้ว่าเจอข่าวฉาวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังโดนแฉหากเด็กจะออกจากค่ายต้องจ่าย สองแสน บาท ถ้าเข้าโรงพยาบาลต้องจ่ายเงินเอง ปล่อยเด็กเดินกลับบ้านต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆในขณะนี้สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นที่ต้องดูแลนักร้องและทีมงานในค่ายกว่า ยี่สิบ ชีวิตด้วยเพียงอายุ ยี่สิบหก ปีและต้องบอกเลยว่าสาวเจนนี่นั้นเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์คือไม่มีอะไรเลยและประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักด้วยเพลงเดียวอย่างเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวและจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาประกาศฉีกสัญญาค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นพร้อมปิดค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเป็นเวลา หก เดือนและให้น้องๆในค่ายนั้นได้เลือกทางเดินต่อว่าจะไปต่อกับค่ายหรือพอแค่นี้ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตหลายๆท่านนั้นตกอกตกใจไปตามๆกันแต่ทว่าถึงแม้จะประกาศปิดค่ายไปแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นก็ยังงานเข้ารัวๆหลังโดนแฉพฤติกรรมที่เจ้าตัวทำกับเด็กในค่ายไว้อย่างมากมายโดยได้มีทวิตเตอร์รายหนึ่งกล่าวว่าทวิตนี้สำหรับนักข่าวเรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่าเจ้าของค่ายเพลงดังภาคใต้ทุ่งสงได้บังคับขู่เด็กในเรื่องต่างๆและในเรื่องใบสัญญาซึ่งไม่มีการตกลงว่าต้องจ่าย สองแสน และกระทำเด็กทิ้งเด็กตอนไปคอนเสิร์ตให้เดินกลับเองเวลาเด็กในค่ายป่วยก็ไปรักษาเองเสียตังเองไม่มีการดูแลจากค่าย แฮชแท็กผีเสื้อตัวแรก และโทรไปทวงบุญคุณกับพ่อแม่ของเด็กที่ออกแล้วและต้องให้เด็กจ่ายค่าที่พักค่าไฟต่างๆทั้งๆที่ตอนแรกบอกว่าอยู่ฟรีทั้งเรื่องบูลลี่เด็กไม่มีการสอนร้องเพลงใดๆเพลงเด็กๆแต่งเองแต่ใส่ชื่อตัวเองทั้งหมด และเรื่องขายบัตรคอนเสิร์ตและเรื่องไลฟ์สดค่าพวงมาลัยทำไมถึงใช้บัญชีบุคคลบัญชีคนนู้นทีคนนี้ทีแต่ไม่ใช้บัญชีบริษัทซึ่งแจ้งยอดให้สรรพากรแค่สามล้านแต่ตัวเองมีรถเป็น เจ็ดถึงแปด คันแถมค่าตัวเด็กแค่งานละ หนึ่งพัน เด็กคนไหนติดตามน้อยก็จะไม่ดันใครจะเสริมเสริมต่อเม้นได้เลยจ้ะซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูเหมือนว่าเรื่องนั้นจะไม่จบง่ายๆจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปค่ะ